นะครับก็คู่นี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับโรงเรียนบ้านนาพูนนี่ก็มี3คะแนนครับส่วนสวนเขื่อนอะคาเดมี่ยังไม่มีคะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ในนัดนี้นะครับก็เรียกว่าถ้าเกิดว่านาพูนชนะนี่โอกาสเข้าสู่รอบรองนี่สดใสแน่นอนนะครับต้องบอกกันนิดนึงนะครับว่า สำหรับที่1ที่2ในแต่ละสายนะครับจะได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์ต่อไปครับแต่ถ้าเกิดว่าทีมไหนอันดับ3หรืออันดับ4อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะครับเพราะว่าจะมีถ้วย FA ให้ได้ลุ้นกันนะครับ เพราะฉะนั้นทีมไหนที่ได้อันดับ3อันดับ4นี่อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านครับมีถ้วย FA ให้ได้ลุ้นกันนะครับ เอาละครับไปกันต่อครับ ก็เดินทางมาถึงคู่ที่7แล้วนะครับคู่ที่7แล้วครับ เป็นนัดที่2ของ สาย A ครับ เหมือนเดิมครับครึ่งละ10เหมือนเดิมครับก็เรียกว่า มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดเลยก็ว่าได้ครับแต่อย่าลืมเผื่อกำลังสำหรับรอบต่อไปด้วยนะครับ เผื่อแรงเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าแข่งวันเดียวจบแบบนี้ครับ ก็ต้องบริหารเรื่องพละกำลังด้วยนะครับ แล้วก็การจะไปถึงนัดชิงชนะเลิศนี่ต้องแข่งถึง5นัดนะครับ สำหรับในรุ่น U12 นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็บริหารเรื่องพละกำลังด้วยนะครับ เอาละครับเริ่มครับนี่ครับเตะไปเลยครับโอ้โหต้องบอกว่านาพูนนี่เตะจากครึ่งสนามนี่โอ้โหเรียกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ บางทีก็เป็นประตูได้เลยนะครับ น้องบีมครับ สวนเขื่อนนี่ต้องเก็บแต้มให้ได้ครับ ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับเพื่อที่จะมีโอกาสลุ้นเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ เอาละครับไปต่อครับ น้องต้นข้าวครับ เอา ลุยไปลุยมาครับตอนนี้อีคิวส่งมาน้องฮั่น ออกข้างครับ ก็สำหรับการบรรยายนี่เดี๋ยวจะบรรยายคู่นี้1คู่นะครับส่วนคู่หน้านี่เราจะขอพักบรรยายแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ผู้บรรยายได้กินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อนะครับ เราจะบรรยายคู่นี้ให้เสร็จก่อนนะครับคู่หน้าก็จะพักเสียงบรรยายแป๊บหนึ่งนะครับทานข้าวก่อนครับเดี๋ยวไว้ลุยกันต่อครับอีกหลายคู่เลยนะครับ โอ้โหพยายามสุดๆเลยครับสำหรับสวนเขื่อนครับ ไปต่อครับจับบอลเอามีโอกาสครับทันว่าโอ้โห เอาแล้วครับมีโอกาสนะครับสำหรับในส่วนของ สวนเขื่อนนะครับ ไปต่อครับ ก็เรียกว่า ได้ลุ้นเลยทีเดียว น้องต้นข้าวครับทุ่มบอล วันนี้ต้นข้าวรับบทบาทใหม่ครับนอกเหนือจาก เป็นกองหน้าแล้วยังเป็นผู้รักษาประตูด้วย นี่ครับน้องไบร์ทเอาไปต่อต้นข้าวยิงติดครับ เอาแล้วรออยู่ครับเอาวืดครับโอ้โห อ้าวเรียบร้อยครับ จังหวะแรกนี่เหมือนว่าจะหลอกก่อนครับและจากนั้นยิงเลยครับเป็นน้องซิมหมายเลข12ครับจากโรงเรียนบ้านนาพูนครับนำไปก่อนครับ 1-0 เอาอย่าลืมนะครับเปลี่ยนจากตรงกลางนะครับ ใช่ครับถูกต้องนะครับ น้องตุ่มตามลงมาแล้วนะครับ ยิงไปเลยจังหวะนี้ก็นี่ครับพักบอลนะครับแล้วก็หวดขึ้นมาครับ เอาละครับไปต่อครับ ก็คู่นี้ครับ นี่ครับก็เรียกว่า ลุยกันเลยทีเดียว ไปต่อครับ น้องวีม เอาทำอย่างไรครับ เอา สวนเขื่อนครับ ไปต่อครับนี่ครับ น้องบิวสิกจ่ายมาคูเปอร์ไปต่อคูเปอร์ทำอย่างไรออกข้างครับ ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา แต่ไปจังหวะนี้รับบอลไม่ได้ครับออเดอร์ เตะขึ้นมาครับ แล้วก็เกี่ยวบอลไม่ติดครับออกหลัง เอาละครับว่ากันต่อครับน้องไบร์ทครับเตะขึ้นมาครับ คูเปอร์ ติดครับ เอายังไงดีครับน้องวีม ครับ นี่ครับจับบอลได้ครับไปต่อครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเบอร์17น้องฮั่นนะครับ เอาตูมตามยิงติดบล็อก ลุยต่อครับเอาสวนเขื่อนเฮิร์ตหน่อยเฮิร์ตหน่อยสวนเขื่อนเอาหันว่า ติดเอาทันว่าไปต่อหันว่าลอกยิงตรงตัวครับ ออกไปตรงตัวน้องออเดอร์นะครับ ว่ากันต่อครับ นี่ครับ น้องฮั่นครับไปที่ตุ่มตาม ตุ่มตามตุ่มตามเอาไปที่วิม จับบอลลุยต่อไปแล้วเอาเลยอยู่ฮันว่าเย่ไปเย่เย่ไปเย่โอ้ยช้าไปครับโอ้โห ถ้าไวกว่านี้นิดนึงนี่มีสิทธิ์เลยนะครับ โอ้โห พลาโอกาสอย่างน่าเสียดายครับสำหรับสวนเขื่อนครับ เอาไปต่อครับ เตะขึ้นมาครับ เอา ยังไงดีครับตอนนี้พิซซ่าเบอร์35นะครับ เอาไปต่อครับ ตุ่มตามเอาโดนแย่บอลไปมิวสิก ไปต่อครับ เอาแย่งบอลครับพยายามจะแย่งบอลครับสำหรับสวนเขื่อนครับ เอาคืนหลังไปครับ โอ้โหต้องบอกว่าสวนเขื่อนนี่พยายามไล่บอลเลยนะครับ เรียกว่าบอลอยู่ไหนก็ไปด้วยเลยครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเย็นเย็น เปลี่ยนตัวต้องรอก่อนนะ เปลี่ยนตัวต้องรอก่อนนะครับเบอร์2นะครับทิวลิปต้องรอก่อนนะฮะต้องรอเพื่อนออกก่อนนะครับถึงจะเปลี่ยนตัวนะฮะต้องรอก่อนครับ เอาไปต่อครับ ออกหลัง ไปเตะมุม เอาละครับเตะมุมครับของ นาพูน หวดโอ้ยข้ามคานออกไป เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ เอาแล้วก็ล้มไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ออก เอาละครับไปต่อครับน้องคูเปอร์ ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอา นี่ครับ มิวสิก เอาต่อบอลกันไปมาครับเอาหวดเข้าไปครับนี่ครับ พิซซ่า ไปต่อที่ทิวลิปทิวลิปวิ่งโอ้โหเอา ไม่มีเพื่อนครับ ไม่มีเพื่อนเติมขึ้นมานะครับ เลยไปถึงน้องออเดอร์ ออก ตอนนี้ถึงเวลานี้นี่ก็ถือว่าสวนเขื่อนก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับเพราะว่านาพูนี่นำแค่ประตูเดียวครับ ไปต่อครับ ติด เอาทำอย่างไรครับเอาแล้วต้นข้าวเย่งเฉียดเสา เอามุมครับมุมเป็นเตะมุมนะครับมีแฉลบหน่อยๆนะครับ ไปต่อครับ นี่ครับน้องวิม ออก เป็นทุ่มบอลครับทุ่มบอลมาเอาแล้วตุ้มตามไม่ได้ครับเอาแล้วจะสวนกลับได้หรือเปล่าโอ้โห คูเปอร์นี่ น้อง ทิวลิปรออยู่นะครับนี่ครับคูเปอร์นะครับไปแล้วครับคูเปอร์จ่ายมาเอาแล้วเย่ไปเองรอจังหวะเย่ติดครับเอาซ้ำโอ้โห ไม่ได้ครับโอ้โหเกือบครับ โอ้โหได้ลุ้นเลยครับช็อตนี้ครับแต่ยิงไม่ตรงกรอบครับ เอาเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว รอเพื่อนออกก่อนนะครับโอเคครับEQ ลงมาครับเบอร์7ไม่มีเพื่อนครับโอ้โห EQ เติมไม่ทัน เอาไปต่อครับ น้องไบร์ท เตะขึ้นมา นี่ครับ น้องต้นข้าวครับ หวดไปจังหวะนี้เอาโอ้โหเคลียร์มาได้มิวสิก ไปต่อมิวสิกโอ้โห เอาโมงเข้าไป ตอนนี้เริ่มจะสู้แล้วครับสำหรับสวนเขื่อนครับ ก็ต้องแบบนี้แหละครับต้องลุยแล้วครับสำหรับสวนเขื่อน ไปต่อครับ อ้าว นี่ครับ เอาแล้วครับ ต้นข้าวเปิดไปโดนโมงไปทีหนึ่ง โอ้โห เอาแล้วครับไปต่อครับ รับบอลไว้ได้ครับน้องไบร์ท หวดขึ้นมาครับเอาแล้วรออยู่ครับทิวลิป โอ้โหยิงเลยแต่ว่าแม่ คือหลุดกรอบไปเยอะเลยนะครับช็อตนี้ครับไม่มีโอกาสได้ยิงครับช็อตนี้ โอ้นี่พยายามไล่บอลเลยนะครับสำหรับสวนเขื่อนนะครับ ไปแล้วก็ต้นข้าวครับ ออกหรือเปล่า หมดเวลา เป็นอันว่าโรงเรียนบ้านนาพูนออกนำสวนเขื่อนอะคาเดมี่แค่ 1-0 ครับถือว่ายังไม่ปลอดภัยครับสำหรับนาพูน เอาละครับชมกันต่อครับอีก10 นาทีครับเริ่มครับ รับบอลไปได้ครับน้องออเดอร์ ยังคงทำงานเป็นผู้รักษาประตูก่อนนะครับตอนนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ถือว่ายังไม่ปลอดภัยครับสำหรับนาพูนครับ เอาแล้วครับ ส่วนทีมสวนเขื่อนก็ถือว่าก็ยังมีโอกาสลุ้นนะครับเพราะว่ามีบางจังหวะครับที่แบบว่าโอ้โหเฉียดไปครับ เพราะฉะนั้นนี่คือนาพูนนี่จะประมาทก็ไม่ได้นะครับ ทิวลิป เอาไปต่อครับ ไปต่อครับมิวสิกเอาวิ่งแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้พิซซ่าโอ้โห จับบอลไม่ติด เห็นว่ามีหน้าจออัดฉีดนี่น้องคูเปอร์มานะครับตอนนี้ครับ ถ้าทำได้นะครับให้เป็นลูกเลยนะครับอัดฉีดครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับโมงไปทีหนึ่งครับ เอาแล้วทิวลิปทิวลิปใจมามิวสิกติดนะครับติดออโต้ เอา EQ ครับ EQ เอาโดนแย่บอลไปโดยคูเปอร์จ่ายมาที่มิวสิกมิวสิกไปต่อบอลมาอันนี้คูเปอร์นะครับเบอร์9นะครับเอ้าทิวลิปทิวลิปเย่งออกหลังอุ้ย ไปต่อครับท่านผู้ชม เตะขึ้นมาครับ เอาแล้วเตะเคลียร์ออกไป โอ้โหมาสู้เลยนะครับสำหรับสวนเขื่อนนะครับนี่ครับแสดงเห็นถึงพัฒนาการครับถือว่าดีขึ้นตามลำดับครับสำหรับทีมสวนเขื่อนอะคาเดมี่ของจ่ามิมครับ ออโต้ ไปต่อติดนะครับ เอาแล้วครับน้องวิม เอาไปต่อมาที่ EQ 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 จ่ายคืนหลังได้หรือเปล่าไปต่อยิงติดบล็อกแล้ว ติดอีกครับเอ้า หวดเข้าไปน้องวิมเรียบร้อยเป็นน้องวิมหมายเลข5นะครับจากโรงเรียนบ้านนาพูนครับออกนำ2-0ครับ
จ่ายเข้ามาให้ต้นได้ดิ ไปอัดบล็อกเขาทำไมเดี๋ยวเราได้บอลหลังเดี๋ยวนะ
เอาละครับไปต่อครับ เอากาดยิงเลยครับคูเปอร์ครับโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ นี่ครับ มันยากนะครับยิงจากครึ่งสนามนี่มันยากนะครับ น้ำหนักต้องได้ทิศทางต้องได้นะครับ ถือว่ายากพอสมควรครับ น้องวีมครับ ไปต่อครับเปิดไปติดนะครับเอา น้องมิวสิกครับจ่ายมานี่ครับน้องทิวลิปจ่ายมาที่คูเปอร์คูเปอร์ไปต่อครับแล้วก็โดนหวดไปทีหนึ่ง อ้าวต้นข้าวเฉียดเสา โอ้โหเฉียดไปครับ ลุยต่อครับ ออกอุ้ยเจ็บหรือเปล่าอ๋อผูกรองเท้า <laughs> ผูกรองเท้าครับแป๊บนึง โอเคครับผูกรองเท้าเรียบร้อย ไปต่อครับ เอาหาบอลครับหาบอลเอานี่ครับโผล่เข้าไปเอามีรออยู่ครับน้องต้นข้าวพักบอลไปต่อแล้วทำอย่างไร โอ้โหนี่ครับ หวดเข้าไปครับเอายังไงดีครับน้องวิมไปต่อครับ มิวสิก มาที่คูเปอร์ไปโอ้โหยังไปไม่ได้ครับมิวสิก ไปได้ครับมิวสิกไปต่อครับติดครับโอ้โห เอายังไงดีครับเอาน้องเพชรนะครับมาที่มิวสิกครับไปต่อครับเข้ากล้อง คูเปอร์ คูเปอร์ไปไม่ได้ครับออกข้าง เอาเปลี่ยนตัวครับกลางสนามนะครับ โอเคครับไปครับน้องตุมตาม ทุ่มบอลมาครับน้องวิม ไปต่อครับน้องวิม เอาทำอย่างไรจริงครับเอาแล้วจะไปต่อได้หรือเปล่าก็ต้นข้าวครับต้นข้าว ต้นข้าวต้นข้าวยิงติดครับมาที่น้องวิม เอา หวดเข้าไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวใจเย็นๆใจเย็นๆนะรอก่อนรอก่อน รอก่อนครับโอเคนะครับ เบอร์5นะครับเบอร์5ลงมาน้องธันวานะครับ ติดครับเอาไปต่อครับเอา เคลียร์ออกไปครับ นี่ครับลุยต่อครับทุ่มบอลมา น้องวีมครับยิงไปโอ้โหจับบอลได้ครับ ออกหลัง เบอร์3ของสวนเกิดที่ลงสนามนี่ก็น้องนาวินนะครับ เล่นกองหลัง เอาหวดเข้าไปครับคูเปอร์ครับจ่ายมาที่บิวซิก บิวซิกติดครับติดตุ่มตาม ออก โคต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามรอได้เลยนะครับระหว่างกอเรียซีกับกอกวินนะครับโคต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับ โอ้ยเจ็บเจ็บเดี๋ยวก่อนครับเจ็บครับ คูเปอร์น่าจะวิ่งหนักนะครับ เกิดอาการจุกนะครับจุกครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับ ในเรื่องของ การดื่มน้ำนะครับ ถ้าในระหว่างที่แบบว่า ระหว่างแข่งขันนะครับ จิบน้ำนิดๆได้นะครับแต่อย่าไปดื่มรวดเดียวนะครับถ้าดื่มน้ำรวดเดียวนี่อาจจะจุกได้นะครับค่อยๆจิบนะครับค่อยๆจิบครับ จิบให้แบบว่าพอคลายร้อนนะฮะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ดื่มเยอะนะครับถ้าดื่มเยอะนี่บางทีเวลาวิ่งไปเนี่ยอาจจะจุกได้นะครับ เกลือแร่ก็เช่นเดียวกันนะครับเกลือแร่นี่ก็ จิบระหว่างเล่นได้นะครับระหว่างแข่งได้นะครับแต่ว่าไม่ควรดื่มเยอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังออกกำลังกายเสร็จก็ดื่มเกลือแร่ได้เลยนะครับ ระหว่างแข่งก็ค่อยๆจิบเอานะจะได้แบบว่าไม่เกิดอาการจุกนะครับ ออกข้างออกหลังนะครับเป็นเตะมุม คู่ต่อไปมารอที่ข้างสนามได้เลยนะครับกอรีซีกับกอกวินนะครับในสาย B เอาละครับ ยังคงลุยต่อนะครับสำหรับนาพูน เอาเตะขึ้นมาครับผ่านไปครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวครับ เอาฟูมูลลงมาแล้วครับเบอร์40โอ้แต่ก็ถือว่าสู้ได้อย่างสนุกครับสำหรับสวนเขื่อนนะครับ เย้ครับอีคิวโอ้โห เซฟไปได้ครับน้องบายโอ้ยแล้วไหวไหมครับ เอาละครับไม่น่าจะไหวแล้วคงต้องเปลี่ยนโกไหมครับโอ้โหต้องเปลี่ยนโกครับ อ๋อไม่ เอาละครับ ว่ากันต่อครับ นี่ครับก็เรียกว่าลุยแล้วครับออกหลังไปนะครับ เต็มที่แล้วครับสำหรับสวนเขื่อนแต่อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าอาจจะจบอันดับ3อันดับ4ของแต่ละสายก็ยังมีถ้วย FA ให้ได้ลุ้นกันต่อนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะครับสำหรับสวนเขื่อนอะคาเดมี่ครับ เอ้าโอ้โหเซฟไปได้ครับ นี่ครับ เอาไปต่อครับ สวนเขื่อนก็ยังมีนัดสุดท้ายอีกหนึ่งนัดนะครับในรอบแรกนะครับ ทุ่มบอลมาครับ แล้วก็ออกหลังไป เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว กลับมาแล้วครับน้องคูเปอร์ครับ เอาละครับไปต่อครับต้นข้าวครับ
ฝั่งบอลนั่นแหละไม่ได้ฝั่งบอลเลย เออนั่นแหละ
อุ้ยโอ้โห เฉียดไปครับช็อตนี้ ขอบคุณชามากๆเลยนะครับอ๋อให้นมชมพูมาครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ไปอุดหนุนได้นะครับวันนี้ร้านค้าเยอะมากเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยครับ หมายเลข1นะครับน้องต้นข้าวนะครับ30โอ้โหเรียกว่าโชว์เลยทีเดียว อย่าลืมครับกลางสนามนะครับจะไปเปลี่ยนตัวนะครับ ไปที่กลางสนามนะครับโอเคครับ ก็เต็มที่แล้วครับสำหรับสวนเขื่อนนะครับ แต่ยังเหลืออีกหนึ่งนัดนะครับ ในรอบแรกนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังมีถ้วย FA ให้ได้ลุ้นกันนะครับ เอาเข้ากล้องครับติดนะครับ โอ้โห เชือกรองเท้าหลุดครับนี่ครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เชือกรองเท้าหลุดนี่อาจจะสะดุดได้นะครับ โอ้ยติดครับ เอาประตูเดินก็ยังดีครับสำหรับสวนเขื่อน โอ้ยผ่านไปถึงออเดอร์หมดเวลา เป็นอันว่าโรงเรียนบ้านนาคูนก็เอาชนะสวนเขื่อนอะคาเดมี่ไป3-0ครับ